สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไทยเทนสตอรี่ นำความรู้และประสบการณ์ดีๆ มาฝากท่านครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้อาหารหรือโภชนาการสำหรับผู้สูงอายุที่ควรรับประทาน จะมีอะไรบ้าง เรามารู้กันครับ การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมต่อสุขภาพเป็นเรื่องที่น่าจำเป็นครับ โดยเฉพาะผู้สูงวัยซึ่งเป็นวัยที่ต้องการพลังงานและสารอาหารแตกต่างจากวัยทำงาน หรือผู้ที่มีสุขภาพร่างกายปกติ เนื่องจากประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงของระบบต่างๆ ดังนั้นจึงต้องมีความเข้าใจเรื่องอาหารและโภชนาการเป็นอย่างดี ซึ่งความต้องการพลังงานและสารอาหารในผู้สูงวัยแต่ละรายก็จะแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับน้ำหนัก ส่วนสูง และการใช้พลังงานในแต่ละวันของบุคคลนั้นๆ ครับ โภชนบัญญัติ 9 ประการสำหรับผู้สูงอายุที่ควรทำมีดังนี้นะครับ คือ 1 กินอาหารให้หลากหลายในสัดส่วนที่เหมาะสมและหมั่นดูแลน้ำหนักตัวเองครับ 2 กินข้าวเป็นหลัก เน้นข้าวกล้อง ข้าวขัดสีน้อยครับ ข้าวขัดสีน้อยหมายถึงข้าวไม่ขัดขาวเกินนั่นแหละนะครับ 3 กินพืชผักและผลไม้ตามฤดูกาลให้มากเป็นประจำ 4 กินปลา ไข่ เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ถั่วและผลิตภัณฑ์จากถั่วเป็นประจำ 5 ดื่มนมและผลิตภัณฑ์จากนมเป็นประจำ 6 หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง หวานจัด เค็มจัด 7 ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มรสหวานครับ 8 กินอาหารสะอาดและปลอดภัย 9 ไม่ดูดบุหรี่หรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับ